ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย
ไม่เอาช้อนเอาอะไร
จำปาดงนะคะวันนี้ป้าตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ
เรียบร้อยทุกคนญาติที่ไปซื้อถ้วยเพิ่มเพราะว่า เห็นว่าเมื่อคืนนี้มีคนมาร่วมเพิ่มเนาะ
ลุงก็มาแล้วก็ป้าก็มานะคะ ลงมาแต่เช้าเลยนะคะ
ก็
เราก็ทำเตรียม
ถ้วยนี้ก็ถ้วยนะคะทุกคนนี้ก็ถ้วยแล้วก็มาถ้วยเพิ่มอีก
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สามอัน
เราก็เตรียมกับข้าว เตรียมก๋วยเตี๋ยวนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คั่วไข่ให้ลูก
ตอนนี้ก็
กินง่ายนะ
ทำอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ผักอะไรเราก็ลวกเสร็จหมดแล้วนะคะ เตรียมของที่จะไป
อ๋อก๋วยเตี๋ยวนี่คือทานได้เลยใช่ไหมป้าบ้าน
วัด
ลวกไปเลยก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ทานได้เลยหนึ่งชามนี้ใช่ไหม
ทำโรงทานนะคะ วันนี้นะคะว่าจะมีตั้งโอ
ได้ข้าว
ก็เต้รียมพร้อมแล้วนะคะ
เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเรากำลัง
เตรียมคั่วไข่
เตรียมเสร็จแล้ว รอแต่ว่านะคะให้รถมา เราก็ยกใส่แล้วก็ไป พร้อมทานได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็
คั่วไข่ให้เจียว
พากันทำเสร็จแล้วนะคะ ตั้งแต่ ตอนเช้า นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เช้า รู้สึกว่า คั่วไข่ก็ ไม่มีใครหุงข้าวเนาะ ข้าวเหนียวมีไหมเนี่ย
ไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะคุยกันไปทักทายกันไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
นะคะ ป้าก็มาเราก็นะคะช่วยกันทำ
นี่เป็นอร่อย
ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ป้าก็มาเราก็ช่วยกัน ทำ
ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะคะ
กินข้าวใช่ไหม กินคนนี้หน่อยคนนี้
ตอนนี้ก็ลวกเส้นนะคะ
ไม่มีข้าวเจ้าแล้วทำข้าวต้มเลย
ส่วนป้านะคะ
เจ้าไม่มี
มา คั่วไข่หรือว่าแกงไข่
หุงแป๊บเดียว 5 นาที
ให้น้อง
ฮะ 5 นาทีก็สุกอ่ะ
กินก่อนไปโรงเรียนนะคะ
ข้าวเหนียวไม่มีไหมล่ะ
ข้าวเหนียวไม่มียากมันก็แค่
ส่วนแม่ดาก็จะไป
มาก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลยทำเตรียมเลย
หุงข้าวเร็วเร็ว
ข้าวไหมล่ะ นี่ก็ได้
มา บ้านหุงแป๊บเดียว ถ้าหุงไม่เยอะมันก็ติดไวหรอก
อย่าไปรังแกน้องนะจำปา อย่าไปรังแกน้องเด้อ มามามาไป เราไปเปิดประตูเร็วๆมาจำปา มามีบุญมา เร็วๆ เราก็ทำเที่ยง
เดี๋ยวถ่ายคลิปป้าก่อน
ไม่ถ่ายดูกล้องค่อย
ไหน
คืนก็เมื่อคืนก็คั่วไข่เช้ามาก็คั่วไข่
ไข่
ก็ยังดีอะเขากินกว่าข้าวมันไก่
เนาะง่ายๆเนาะ
เออ
ไม่ยากเขาบอกว่าง่ายข้าวตอนเช้าอ่ะง่ายๆเลย
ดียังกินข้าวตอนเช้า
ทานได้หมด
ลูกค่อยไม่กินตอนเช้าเลย
จริงๆเขามีที่โรงเรียนกินนั่นแหละไม่รู้กินกันหรือเปล่า ญาติที่เมื่อวานเนี่ยไปเต็มถ้วยก็หมดนะ คนกินแค่นิดเดียว หมด
พวกไข่ไปถึงกินเล่นก็อร่อยนะ
อืม
เอาผักอีตู้อยู่อ่ะจะเสืออยู่อ่ะ
แล้วไม่เจอก็จะหอมไปแล้ว
หอมนะใส่ผักอีตู้ คุณตู้
ลงทานเราจองที่ไม่ได้จองที่หมดแล้วเนาะ
ต้องเอาโต๊ะตรงนี้ไปให้สอง
พัดมาค่อยเอาไปลงใช่ไหม
ได้ยัง ใส่ตรงนี้ ในกล่องอะไรดูที่
ในเอกเป็นเลยซื้ออันเปลือกเตียงเสื้อบาทแล้วบอก ไปแล้วมีเราซื้อเตียงเสื้อบาทมาเคยเจ้าแล้วบอก บอกแล้วบอกแล้วเราซื้อแล้วนะ
บอกเราก็นี่ลงทานให้เรียบร้อย ไปรับศีลรับพรเนาะ
มีไหมในกล่องนะไม่ถึงมีเหรอถุงมือ
ไหน เดี๋ยวไปหาก่อน
ถุงมือนะคือ
ไม่มีใครอยู่ก็คงจะให้เข้ามานั่งกินในโรงครัว
กองไหนป้าที่ว่า
นู่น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 ตรงรังไข่
จะได้เพราะว่าไม่มีใครถ่ายอยู่แล้วให้มานั่งกินในโรงครัว น้ำอะไร
ก็บอกไงเราก็ไม่ให้เราถ่ายเราก็ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายอยู่แล้วไม่ว่า
ไม่ใช่คนเยอะเขาไม่ออกมาหรอกเขาคิดว่าแบบ
ป้าเขาทำสูตรนี้ใส่น้ำเลยนะ
ต้องมีไอ้
คอยมารอให้น้ำเดือด
ต้องมีคน แอบแหละความหมายเขาน่ะ
ได้แค่สี ใส่ต้นหอม
ถ่ายได้ต้องไปทำให้มือเปียกมันเข้าไม่ได้
ต้นหอมเอาไหมป้า
ทำเปียก
นะ
จะใส่ไหมต้นหอม
มีอยู่บ่
มันเป็นถุงแต่ว่ามันมีอันเดียว
มีเยอะแยะอยู่ค่ะ แต่มันล็อก
ไม่เป็นไรก็ใส่อันนี้หัวหอมละ
ตู้ล็อก หัวหอมก็แหละ
อีกนะ
ค่ะก็ป้าแตนก็ตื่นมาทำเมนูนี้นะคะแต่
รสดีเราอยู่ไหนป้าไทยบ้าน
รสดีอยู่นี่
เช้านะคะ ค่ะนะ
ป้ามือไม่ถึง
สวัสดียาม
เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมือไม่ถึง
เช้าสวัสดีค่ะนะคะ
ดี เกลือนิดหน่อย
เจ๊ถุงมืออยู่ที่เลยค่ะมือคนนี้จ้ะ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อถุงมือไว้แบบนี้เอา
ต้องซื้อเอาถุงมือแบบนี้มีอยู่ใช่ไหม
ซื้อมาเป็นกล่อง
มีอีกเปล่า
หมดแล้วต้องไปซื้อมาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
จ้ะ
มือแพทย์
เดี๋ยวก็ได้ออกงานอีก
เอาไหมถุงมือ
เอาป้ายหน้าก็เป็นบ้านชิดนะ เจ้ยไปไหมบ้านชิด
อาจารย์ไปก็ ไปก็ไปแหละเนาะ
แต่มีรถ
ไปก็ไปอ่ะทำโรงทาน ข้าวมันจะได้บุญนะ
แมน เราจะได้กินเนาะ
ก็นึกว่าเตาไม่ว่าอะไรก็คน
รอ
อืม
ก็ว่าจะนั่นแหละกับป้าทำก่อน
ขอข้าวก่อนขอข้าวก่อนเขาไม่เรียกมา
เดี๋ยวเราดูนะคะว่าจะน่ากินแค่ไหนนะคะเมนูนี้นะคะ
ก็ไม่ยากหรอกคนนึงก็
คั่วไข่
เส้นก็ลวกแล้วใช่ไหม
ฮะ
จ้ะ
นี่ไงกำลังจะลวกอันนี้
ลวกไปแล้วก็จับ
คนนึงก็
เตรียมหมดแล้วเหลือเส้น
จับจับ
หยิบใส่ถ้วยเติมผัก
อย่างเดียว หมูมือลวกหมดแล้ว
จะได้แบ่งหน้าที่กันเป็นจุดๆเรียกยื่นเรียงแถวได้ไว
นะ ก็ทำเหมือนตอนที่เราไปทำโรงทานนักเรียนนั่นแหละ
ถ้าเรารู้หน้าที่กันคนนี้หยิบเส้นคนนี้เติมผักคนนี้
อืม
แป๊บเดียว
เติมหมูอะไรเงี้ยคนนี้ตักน้ำอะไรเงี้ยเอาสามสี่คน
อืม คราวที่แล้วก็สองคนกับปุ๊เองนอกนั้นเขาก็ โน่นนี่นี่นั่นกันช่วย
ถ้าเราแบ่งกัน มันจะไวเพราะว่า คนจับเส้นใส่ถ้วย
อืม
แล้วก็คนตักน้ำ
ใช่แล้วก็หมู
ก็ คนเติมหมูแค่นั้นเองที่เหลือเขาก็หยิบเอง
อืม
กินใช้ได้แล้วก็ไม่ดมกลิ่นแล้ว
นิ่มๆนิ่มๆแบบ
เอาเปรี้ยวมันใส่ปลาร้าด้วยนะวันนั้นมันใส่ไข่มดแดงเลยมันทำกินของเขาเอง
ฮะ คั่วไข่อะไรใส่ปลาร้า
เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเปรี้ยวนะ พูดถึงเปรี้ยวแล้ว
มันคงไปเฮฮาปาร์ตี้แล้ว
เออ
ฝันว่าเปรี้ยวมาเอ้าไหนว่ากลับบ้านไปแล้ว
อืม
หน้าดำมาตกใจหมดเลย
หน้าดำ
ใหญ่ เพราะว่าเส้นเล็กเส้นเดียวกันมันจะได้ไม่ยาก
ใช่ ไม่ใช่ว่า
มันจะไม่ต้องมี
เส้น
ใช
หลายเส้น
มีเส้นให่ญ่เส้นอะไรเราเอาเส้นนี้แหละดีลงทานเขาก็ทำแบบนี้แหละ
ถูกต้องถ้าทำโรงทานนะ ถูกต้อง
เอาอย่างเดียวเลย
เส้นเล็กแล้วง่ายสุด
แต่ลงทานบ้านชิดอ่ะ มี FC ถามป้าที่บ้านบอกว่าให้ป้าที่บ้านทำบัวลอยได้ไหมหม้อนึง
ได้ได้ของหวาน
ป้าที่บ้านก็บอกว่าได้บัวลอยมันไม่ยาก
หม้อใหญ่ๆ
เราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่า ก๋วยจั๊บดี
ก๋วยจั๊บยังไม่เคยลองเลย
ไม่เคยลองนะ ต้มข้าวเก๋ไม่เคยลอง ก๋วยเตี๋ยวมัน เราขนาดก๋วยเตี๋ยวเราก็คงจะไว้แหละเพราะเราเริ่มคล่องแล้ว
ใช่
เราเริ่มรู้ว่าโรงทานก๋วยเตี๋ยวเราทำ สร้างมาเพื่อโรงทาน
อืม
กำลังทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วอีกหน่อยเราก็จะพัฒนาเป็นในนั้นมั่งนะป้า อ่ะกระเพาะปลา
กระเพาะปลาใช่ไหม
เออเดี๋ยว
เออแล้วก็พัฒนาไปเนาะ
ให้ศึกษาก่อน
ก๋วยจั๊บง่ายกว่ากระเพาะปลาอีกนะ
ฮะก๋วยจั๊บก็ตักกระเพาะปลาก็ตักเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่กระเพาะปลามันจะไอ้นั่น
ไม่นะ
อะไร
เยอะ มัน
แต่
เครื่องมันเยอะกว่าก๋วยจั๊บใช่ไหม
แต่เครื่องมันเยอะกว่าก๋วยจั๊บแต่
เครื่องมันเยอะกว่าเออ
ไม่เราก็ทำแบบ
ก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวพอๆกัน
เราไปทำโรงทานที่ไหนให้ว่าเออโรงทานลุงพลนี่อร่อย อย่างงั้นแน่
ให้อร่อยนะ
ใช่
เออลองทานลุงพลนี่อร่อยนะ
จะต้องทำให้อร่อยนะ
เออต้องให้มันขึ้นชื่อแบบนั้น
เออ เพิ่มคนเราไปอีกนะมันอร่อยใช่
ไม่เห็นช่องแม่เจ้ยเลยก็พิมพ์เข้าไปแม่ เจ้ย จำปาดง
แล้ว
เหมือนเดิมค่ะแล้วก็กดเข้าไปดูนะคะนี่ค่ะ
คั่วไข่ไว้ก่อน ให้ลูกอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ใส่เสื้อขาว
โอ้ยลุงมาก่อน ตั้งแต่เช้าเลย
เขาตื่นมาตี 4ก่อนเขาเปิดเอ๊ะไม่เห็นมีใครไลฟ์สดใช่ไหมสงสัยยังไม่มีใครออกมา
ธรรมดาป้าที่บ้านจะนั่งอะไรอยู่
นอนต่อตื่นมาอีกทีอ้าวตี 5:30อ้าวเขาทำกันหมดแล้วนี่หวะ ธรรมดาตี 4ป้าในบ้านหรือว่าญาติที่จะตื่นแล้วนะ
แล้วก็อันนี้ไปส่งแล้วเนาะ
แบบตั้งร้อยตั้งไลฟ์แล้วนะ ปกติป้าเปิดใช่ไหมบางวันอ่ะบางวันนะ
หอมละ
เปิดมาดูไลฟ์ไม่มีใครไลฟ์เลย
ลุงมาลุงแม่ถิ่นเดินมาเห็นลุงอยู่นี่แล้วใช่ไหม
ลุงอยู่นี่แล้ว
โอ้ยลุงมาก่อนเขาเลย
ลุงนี่ตื่นแต่เช้าเนาะ
กลัวไม่ทันเหรอ
คนเคยตื่นแต่เช้าก็ตื่นแต่เช้า
ลุงมาแล้วก็ขึ้นไลฟ์เลย
อ่ะผงชูรสเราหมดเหรอ
ฮะ
ผงชูรส
เยอะแยะ มันมีสองกระปุกเลยป้ามองให้ดูให้ดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใส่ดีกว่า
มันมีสองกระปุกนะ
ไข่หวานอยู่แล้ว
เพราะว่า
ผงชูรสอะ
มันนัว เพิ่มไม่ต้องใส่น้ำ
รอรถดี
พวกไข่ลูกค่อยเนี่ยเขากินน้ำเป็นหลัก
อันนี้ก็คั่วไข่ใช่ไหมพูดถึงคั่วไข่ก็ไม่ได้กินนานแล้ว
ใช่ คือซดน้ำ
ป้ามาจะมาที่ปลุกนั้นน่ะเห็นไหมฝาแดงอ่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เออนั่นแหละนี่มา อ่ะป้าไม่ได้หมด
ได้อยู่เติมน้ำก็โอเคแล้วเพราะว่ารสดีก็ลงไปแล้ว
แต่ผงชูรสมันไอ้นี่
เดี๋ยวไปส่ง ชิเลอร์ว่าก่อนทิมโทรศัพท์
ปกติก็ไม่ค่อยใส่หรอก
แต่อันนี้มันจะเป็นพัก
สาวปาน
ไก่มันจะนัวลึกกว่า
อันนั้นให้ค่อยหน่อยมัน
เออนั่นแหละ
ธรรมดานะถ้าตำ
พอแล้วน่ะ
ใช่
ส้มตำนี่นัวเลยนะแต่
ใช่
คลิปค่อยนะอัน
ก่อนเขาตำส้มตำขายเนี่ย
อันนี้เหรอ
ต่ำๆนั่น
เขาใช้
คลิปนี่เหรอ
ชูรสพัดนะ
จ้ะ
แล้วจะถ่ายอะไรบังเอาต้นเสาบังถ่ายต้นเสาบ่ไม่ได้เห็นหน้าใครสักคนเลย
ตามหาตากบ
<laughs> นี่ตั้งไว้อย่างนี้
ไม่เห็นเลยบอก
ป้าประจำนะไอ้นี่จะเป็นผงชูรสพักไอ้นี่จะเป็นธรรมดา
ได้
ถ่าย
ถ้าใส่เลยก็ใส่แตกต่างกันนะใส่น้อยก็นัว
อืม อืม
ว่าเส้นนี่มัน
ถ้าเราค่อย
นุ่มพอดีเลย
หมักอะไรเขาก็จะแบบนี้แหละพัดตลอด
ฉีกออก
มันเข้าเนื้อกว่านะ
เข้าเนื้อเข้าหนัง
อันนี้ ช้อนเราไปไหน
ลงเป็นก้อนนะ
เรียบร้อยละ
ผัดหมี่เนาะ
ลุง
ผัดหมี่ก็จะง่ายนะ
ซื้อมากินเป็นโหลๆเลยไม่ต้องกลัวหมด
คุณ ลุงพลลงมาแล้วคุณแต่งตัวรอแต่เช้าเลย
รอแต่เช้าหาเสื้อแต่เช้า
อันนี้ให้ค่อยเด้อไป
บอกเสื้อขาวเก็บไว้ตรงนี้
เพราะว่าขาลุงนั่นนะ
ไฟใช้ต่อหรือเปล่าเนี่ย
ไปต่อใช่ใช่ลวกผักลวกนี่
ต่อต่อต่อ ลวกนี่เลยเออ
ลวกเส้น
เดี๋ยวไม่ได้ลวก
เออไป
ค่ะ
เดี๋ยว ไฟหม้อมันเล็กไฟมันลน
มีกาแฟให้ลุง
ลุงกินแล้ว
มา ไม่ต้องห่วงกาแฟต้องที่หนึ่งนะ
ใส่ที
อ่ะเดี๋ยวมาดูเมนูของป้าแตนนะคะ
หอมหัวแดงแค่หัวเดียว ต้นหอมก็อยู่ในตู้ล็อกไว้
หอมไม่ดาก็หั่นไว้แล้วป้าเอาใส่
อ้าวเหรอ
หั่นอยู่ตรงนู้นอ่ะลุงเกียมเอาไปตรงนู้น
เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใส่ได้เราก็ใส่ได้นั่นไงในกระตะกร้าเขียวน่ะมัดไว้อ่ะ นั่นแหละ
มาแล้วนะครับ โอ้ครบ
เขาก็เม้นเข้ามาในช่องลุงว่าเอ๊ะลุงอยู่ไหนพอมาดูทีอาลุงกำลังอาบน้ำอยู่
เวลาพอดี
เขาตั้งกล้องไว้ในครัว
แล้วคนเนี่ยไม่นั่นแล้วอันนั้น พอแล้วบ่
ค่ะก็ช่องแม่เจ้ยนะคะ ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่ถ่ายต้นเสามานานนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขายต้นหอมมานาน
ต้นเสา
ขายต้นเสา